สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 16 พฤษภาคม 2565 จะขอนำประเด็นตรงนี้มาพูดคุยนะครับ เนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่น่านเกิดขึ้นเมื่อปี 63 น้ำท่วม น้ำหลากท่วม วันนี้จึงมีประเด็นที่อยากจะทำกันอย่างนี้นะครับ ประเด็นที่จะเริ่มมีเวทีพูดคุยกันตามข้อมูลเหล่านี้นะครับ และเหล่านี้นะครับข้อมูล ก็หมายถึงว่าบ่ายวันนี้นะครับ จะมีการพูดคุยกันทางเวทีออนไลน์ตามข้อมูลที่ให้ไว้ เบื้องต้นก็จะได้รับข้อมูลจากสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย สำนักงานน้ำแห่งชาติ จากนั้นก็เป็นเรื่องราวของพี่น้องประชาชนบุคคลทั่วไป ข้าราชการมาร่วมคิดร่วมหาทางออกร่วมกัน เพื่อเป็นการสร้างมาตรการของภาคประชาชนที่จะมาดูแลตัวเองในการเฝ้าระวังในการที่จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับน้ำหลากท่วม พื้นที่จังหวัดน่านและจังหวัดอื่นใดที่จะมาร่วมก็ขอเรียนเชิญนะครับ เวลาดีวันนี้บ่าย 2 โมงนะครับ สวัสดีครับ